สวัสดีค่ะ ผมชื่อเด็กชายชนพัฒน์ นามสกุลวงศ์วิทย์ ชื่อเล่นชื่อส่ง ชั้นสองทับสี่เลขที่เก้า Good morning my name is ชนพัฒน์ My nickname is ส่ง Pass to slash phone number seventy nine ในการทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นอัญชัน ผมรู้สึกชอบเพราะได้วาดลายไทย ความรู้ที่ใช้ในการทำโครงงานคือ หนึ่ง วาดภาพเหมือนจริง สอง วาดภาพลายไทย สาม เขียนบรรยายลักษณะ ตั้งแต่การทำโครงงานต้นอัญชันผมชอบทำชิ้นงานสร้างสรรค์ต่อยอดมากที่สุด เพราะได้วาดลายไทย ชิ้นงานที่ผมทำได้ดีคือ ชิ้นงานสร้างสรรค์ต่อยอด ผมมีวิธีการทำให้สำเร็จดังนี้ครับ หนึ่ง หาคลังคำไพเราะ สอง วาดภาพเหมือนจริงโดยไม่คุยกับเพื่อน สาม วาดลายไทยวาดให้ละเอียด ชิ้นงานที่ผมอยากปรับปรุงคือ การบ้านโครงงานชิ้นที่หนึ่ง เพราะมีอุปสรรคคือหาคลังคำได้น้อยจึงเขียนไม่ได้ดี ในการทำชิ้นงานชมไม้ลายไทยต้นอัญชัน ผมชอบส่วนดอกมากที่สุด ผมขอนำเสนอผลงานของผมดังนี้ครับ ผมจะบอกว่าต้องใส่ลายอะไรบ้าง ผมใส่ลายประจำยางไว้ด้านบน ผมใส่ลายน้ำไว้ในลายเป ลายหางไหล แล้วผมใส่ลายเถาเลื้อยไว้ด้านซ้ายและด้านขวาข้างล่าง ผมใส่ลายกระหนกเปลวไว้ด้านบน ตรงนี้ครับ ผมใส่ลายหางไหลไว้ตรงนี้ครับ ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ